การหารจำนวนเต็มที่ตัวตั้งหรือตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ และโดยที่อีกตัวเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ วิธีการทำนะคะ เราจะใช้คอนเซปต์เดิมก็คือ ตัวหารคูณผลหารจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ตัวอย่างเช่น การหาผลหารของลบ30หาร6นะคะ วิธีการทำลบ30หาร6เนี่ยอาจจะเขียนได้เป็นลบ30ส่วน6ทำได้โดยเราจะต้องหาจำนวนเต็มที่คูณกับ 6 แล้วได้ลบ30 เนื่องจาก 6 คูณกับลบ5เท่ากับลบ30 ดังนั้นจำนวนเต็มที่ต้องการหาก็คือลบ5นั่นก็คือลบ30หาร6จะเท่ากับลบ5ค่ะ ต่อมานะคะ หาผลหารของลบ20หาร5วิธีการทำนะคะลบ20หาร5อาจจะเขียนได้เป็นลบ20ส่วนด้วย5ทำได้โดยหาจำนวนเต็มที่คูณกับ5แล้วได้ลบ20เนื่องจาก5คูณ4ลบ4เท่ากับลบ20จำนวนเต็มที่ต้องการก็คือลบ4นั่นก็คือลบ20หาร5เท่ากับลบ4ค่ะ ต่อมานะคะ กรณีที่ตัวหารเป็นจำนวนติดลบบ้างนะคะ หาผลหารของ30หารลบ6วิธีการทำนะคะ30หารลบ6อาจจะเขียนได้เป็น30ส่วนด้วยลบ6นะคะ เราทำได้โดยหาจำนวนเต็มที่คูณกับลบ6แล้วก็ได้30ซึ่งก็คือลบ6คูณกับลบ5เท่ากับ30ดังนั้นจำนวนเต็มที่ต้องการก็คือลบ5นะคะ นั่นก็คือลบ30ส่วน6จะเท่ากับลบ5ค่ะ ต่อมานะคะ หาผลหารของ20หาร5วิธีการทำนะคะ20หาร5เนี่ยอาจจะเขียนได้เป็น20ส่วนด้วยลบ5ทำได้โดยหาจำนวนเต็มที่คูณกับลบ5แล้วได้20ซึ่งเราจะได้ว่าลบ5คูณกับลบ4เท่ากับ20ดังนั้นจำนวนเต็มที่ต้องการก็คือลบ4นั่นก็คือ20ส่วนด้วยลบ5จะเท่ากับลบ4ค่ะ ซึ่งเราสามารถเขียนได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็คือหาผลหารของลบ30หาร6ลบ30หาร6เราสามารถเขียนได้เป็นลบ30ส่วนด้วย6เท่ากับลบ5เนื่องจากเราต้องหาก่อนว่าอะไรล่ะคูณกับ6ได้เป็นลบ30ก็คือลบ5นั่นเอง และต่อมานะคะหาผลหารของลบ20หาร5เขียนได้รูปเศษส่วนได้เป็นลบ20ส่วน5จะเท่ากับลบ4เนื่องจากเราหาจำนวนที่คูณกับ5ได้ลบ20ซึ่งก็คือลบ4นั่นเองค่ะคำตอบที่ได้นะคะจะเป็นค่าลบนะคะหรือเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ ต่อมานะคะหาผลหารของ30หารด้วยลบ6จะได้ในรูปของเศษส่วนก็คือ30ส่วนด้วยลบ6จะเท่ากับลบ5เนื่องจากเราต้องการหาจำนวนที่คูณกับลบ6ได้30ซึ่งก็คือลบ5นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หาผลหารของ 20 หารลบ 5 นะคะ เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็น 20 ส่วนลบ 5 คำตอบก็คือลบ 4 เนื่องจากเราต้องการหาว่ามีจำนวนไหนล่ะ ที่คูณกับลบ 5 ได้เป็น 20 ซึ่งก็คือลบ 4 นั่นเองค่ะ คำตอบที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันนะคะ ดังนั้นการหารจำนวนเต็มที่ตัวตั้งหรือตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ โดยที่อีกตัวเนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ให้นำค่าสัมบูรณ์ของตัวตั้งและก็ค่าสัมบูรณ์ของตัวหารมาหารกัน แล้วจะได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงหาผลหารของจำนวนต่อไปนี้ ลบ 49 หาร 7 นะคะ เท่ากับลบ 7 เนื่องจาก 7 คูณกับลบ 7 เท่ากับลบ 49 ลบ 100 หาร 10 เท่ากับลบ 10 เนื่องจาก 10 คูณกับลบ 10 เท่ากับลบ 100 200 หารลบ 50 เท่ากับลบ 4 เนื่องจากลบ 50 คูณกับลบ 4 เท่ากับ 200 250 หารลบ 10 เท่ากับลบ 25 เนื่องจากลบ 25 คูณกับลบ 10 เท่ากับ 250 และ 169 เท่าหารด้วยลบ 13 เท่ากับลบ 13 เนื่องจากลบ 13 หารลบ 13 เท่ากับ 169 หรือถ้าเราไม่อยากจะจำเยอะเราก็แค่จำแค่ว่า ถ้าเครื่องหมายต่างกันนะคะ หารกันค่าคำตอบจะเป็นค่าลบนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับการคูณนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ จงหาผลลัพธ์ของจำนวนต่อไปนี้ ซึ่งจะยากขึ้นมานิดนึงนะคะ เราต้องดูในวงเล็บก่อนลบ 25 หาร 5 เครื่องหมายต่างกันใช่ไหม หารกันได้เป็น 5 แล้วก็ตอบเป็นค่าลบ ได้เป็นลบ 5 หาร 5 เครื่องหมายต่างกันอีกแล้ว หารกันคำตอบต้องเป็นค่าลบ 5 หาร 5 เป็น 1 คำตอบก็คือลบ 1 ค่ะ ต่อมานะคะในวงเล็บลบ 16 หาร 4 เครื่องหมายต่างกัน หารกันก็ติดลบนะคะ 16 หาร 4 ก็คือ 4 ในวงเล็บอีกวงเล็บหนึ่งนะคะลบ 10 หารลบ 5 เครื่องหมายเหมือนกันเนาะ หารกันจะต้องเป็นค่าบวก ดังนั้น 10 หาร 5 ก็คือ 2 ลบ 4 หาร 2 ก็คือลบ 2 ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ 200 หารด้วยลบ 40 หาร 8 เราต้องดำเนินการในวงเล็บก่อนลบ 40 หาร 8 เครื่องหมายตรงกันข้ามกันแตกต่างกันเนาะ ค่าคำตอบต้องเป็นค่าลบ 40 หาร 8 เป็น 5 คำตอบก็คือลบ 5 200 หารด้วยลบ 5 เครื่องหมายต่างกันอีกแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือลบ 40 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในวงเล็บลบ 38 บวกลบ 22 นำความรู้เรื่องการบวกมาใช้นะคะ จะได้เป็นลบ 60 แล้วเอาไปหารอีก 6 ลบ 60 หาร 6 นะคะ เครื่องหมายต่างกัน ค่าคำตอบต้องติดลบ 60 หาร 6 ก็เท่ากับ 10 ดังนั้นคำตอบก็คือลบ 10 ค่ะ ต่อมานะคะ ในวงเล็บ8คูณ9เป็น 72 หารด้วยลบ4 72 หารด้วยลบ4คำตอบก็คือลบ18ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จงหาจำนวนเต็ม b ที่ทำให้ประโยคลบ45 หาร b เท่ากับ 9 เป็นจริง เราต้องพิจารณาก่อนว่าเราจะหาจำนวนไหนล่ะที่มาแทนใน b เพื่อทำให้สมการเป็นจริงนะคะ เราจะได้ว่าลบ45 หารด้วยลบ5เนี่ยมันเท่ากับ 9 ดังนั้นตำแหน่งของ b ก็คือลบ5ใช่ไหมคะ ดังนั้น b ก็คือลบ5นั่นเองค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ติดตามชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ